แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอาจจะ สิบแปด บวกนิดนึงน้องๆคนไหนนะครับผมที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะฮะอย่าดูนะครับปิดคลิปนี้ไปเลยคือมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้ทักเข้ามาในแชทในเพจนะครับทุกคนนะแล้วก็ลักษณะเหมือนกับแบบขอจะมีอะไรกับพี่ตู่คือหนูเนี่ยชอบพี่มากๆบอกตรงๆคือหนูต้องการพี่ค่ะอยากจะมีอะไรกับพี่อย่างนี้มันจะเป็นอะไรไหมครับ กูลองโทรอะไรตอนนี้เลยครับทุกคนฮะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พอดีเห็นบอกว่าแบบชอบชอบพี่เหรอครับ
ใช่ค่ะหนูชอบมากเลยค่ะ
ขอแบบว่าลองก่อนได้ไหมครับว่าแบบ sex phone อะไรอย่างเงี้ยก่อนได้ไหมครับน้องมีอารมณ์หรือยังอะ
โอ้ยนี่หนูมีอารมณ์มานานแล้ว
แล้วเปียกหรือยังอะครับ
อะไรนะคะ
ไม่จะแบบเรียกชื่อพี่อะครับกิฟซี่ลองเรียกชื่อพี่ได้ไหมครับแต่แบบเอาเป็นแบบเวอร์ชันที่มันแบบว่ารู้สึกดีอะไรเงี้ยครับ อ้าวผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้เนี่ยเด้อยัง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 บ่กดอีกไปกดทำไมสูโอ้ยอีตนสัตว์นะครับครับท่อท่อมันท่อ
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GUTU X ทู นะครับ
ครับทุกคนนะวันนี้นะครับพี่แก๊ตเนี่ยในฐานะแอดมินเพจ GUTU X2 นะครับที่ดูแลทุกๆคอมเมนต์ดูแลทุกๆข้อความนะฮะในเพจ GUTU X2 นะครับบอกเลยว่าไม่มีข้อความไหนไม่มีคอมเมนต์อะไรนะครับผมที่จะผ่านสายตาแอดมินขั้นเทพ number one number ตึง number ก่อนจากพี่แก๊ตไปได้นอกเหนือจากพี่แก๊ตแล้วนะครับผมก็ยังมีทีมงานของเราในช่องแก๊ต X2 แล้วก็ GUTU X2 ด้วยประมาณสิบกว่าคนที่คอยดูแลทั้งการตัดคลิปการดูแลหลังบ้านนั่นนี่ทุกอย่างครบวงจรเลยอ่ะสรุปก็คือว่าวันนี้ครับทุกคนฮะมันมีคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์อีกแล้วเออที่ส่งข้อความมาแล้วเนี่ยน้องตู่ยังไม่เห็นนะครับทุกคนฮะคือพี่แกกับทีมงานเนี่ยได้ไปดูมาบ้างแล้วแต่ว่ากูตู่เนี่ยยังไม่ได้ดูนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเปิดข้อความนี้ให้ทุกๆคนดูพร้อมกับพี่กูตู่แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะฮะอาจจะ สิบแปด บวกนิดนึงน้องๆคนไหนนะครับผมที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีนะฮะอย่าดูนะครับปิดคลิปนี้ไปเลยข้ามคลิปนี้ไปไปดูคลิปอื่นนะฮะแต่ว่าถ้าใครอายุถึงเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผมเพราะว่าคลิปนี้นะฮะแอบ สิบแปด บวกมากๆคือมีผู้หญิงคนหนึ่งไว้ทักเข้ามาในแชทในเพจนะครับทุกคนนะแล้วก็ลักษณะเหมือนกับแบบขอจะมีอะไรกับพี่ตู่ทุกคนครับผมเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผมข้อความในแชทนี้นะครับทุกคนนี่เลยนี่เลยครับผมเขาส่งมาว่าพี่ตู่คะอย่าว่าหนูนะคะคือหนูเนี่ยชื่อกิฟซี่อายุสิบแปดปีค่ะคือหนูเนี่ยชอบพี่มากๆบอกตรงๆได้ไหมคะคือหนูต้องการพี่ค่ะอยากจะมีอะไรกับพี่อย่างนี้มันจะเป็นอะไรไหมครับ ไม่น่าจะเป็นนะครับน้องไม่น่าจะเป็นครับผมเชี่ยแม่งคือเด็กผู้ชายมันส่งมากวนตีนหรือเปล่าวะน้องตู่
ไม่รู้อ่ะ
เออมันมันดูแบบแปลกๆนะดูกวนส้นตีนว่ะพี่ว่ามันไม่น่าจะใช่ว่ะหรือถ้ามันใช่เนี่ยแล้วแม่งเอาเบอร์ให้ด้วยนะเห็นปะหนูขอพี่สักทีหนึ่งได้ไหมคะซื้อก็ได้ค่ะจ่ายเงินหนูก็พร้อมค่ะโอ้โหสายเปย์ด้วยอยากได้จัดนะครับคนดูเออดูทำไมตู่มึงหล่อจังวะ
นิดนึงอ่ะ
เย็นเค น้องตู่แม่งโคตรหล่อเลยอะนี่ต่อไปถ้าเกิดพี่จะแบบจะไปไหนมาไหนกับตู่เนี่ยต้องจ่ายเงินมาเนี่ย
ไม่ต้องครับ
โอ้ยเกินไปอะครับคนดูเดี๋ยวนี้มันอัปเกรดนะมีหญิงทักมาขอมีอะไรด้วยอะทุกคนแล้วแม่งทิ้งเบอร์ไว้ด้วยเกินไปอะครับเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ดูว่าการที่เขาส่งข้อความมาแบบนี้นะฮะเขาต้องการอะไรจากเรากันแน่นะครับผมอาการเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวหมอจะมาตรวจดูว่าอาการของน้องกิฟซี่นะครับเป็นยังไงนะครับผมแล้วจริงหรือเปล่ากูลองโทรอะไรตอนนี้เลยครับทุกคนฮะกูว่ารับปุ๊บเนี่ยเป็นเด็กเกรียนเชื่อไหม
ผู้ชายเด็กน้อยอะไรกันนะ
เออเป็นเด็กน้อยเกรียนใช่แน่ๆเลยกูจะด่ามันหรือว่าหรือว่าเกรียนมาดีพะเกรียนมาดีเกรียนหรืออาจจะใช่ก็ได้นะครับทุกคนนะอาจจะใช่ก็ได้นะเดี๋ยวผมจะผมจะเตรียมใจไว้สองอย่างถ้าเป็นเด็กเกรียนผมก็จะเกรียนตอบนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน้องกิฟซี่จริงๆเนี่ยเราจะลองถามไถ่สุขภาพน้องดูนะครับว่าน้องเขาต้องการอะไรกันแน่นะครับทุกคนครับมา
เฮ้ยทุกคน พี่แก๊ตมีข่าวดีมาแจ้ง ตอนนี้ที่เพจแก๊ต X2 และแก๊ง X2 ของเรา เราเปิดจองออเดอร์เสื้อแก๊ง X2 นำโดยพี่บิ๊กกิ X2 อูจุน X2 กูตู่ X2 และพี่แก๊ต X2 ทู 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 รีบจองก่อนหมดสิทธิ์นะจ๊ะ ตอนนี้จำนวนจำกัดเรามีจำนวนไม่มาก ใครมาก่อนมีสิทธิ์ก่อน อย่าพลาดนะครับ มาเป็นแก๊ง มาเป็นก๊วน มาเป็นทีม X2 กับเรา แล้วเจอกันนะครับ ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทั้งหมดช่องทางเดียวที่เพจแก๊ต X2
สวัสดีครับสวัสสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่ตู่นะครับ
ค่ะ
อันนี้น้องกิฟซี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อพอดีเห็นทักเข้ามาในข้อความเพจพี่อะครับ
อ๋อใช่ค่ะ
พอดีเห็นบอกว่าแบบชอบชอบพี่เหรอครับ
ใช่ค่ะหนูชอบพี่มากเลยค่ะ
แล้วน้องกิฟซี่ชอบพี่ตรงไหนอะ
ชอบทุกตรงเลยค่ะพี่ทุกสัดส่วนเลยค่ะ
นอกจากใจพี่แล้วอะครับน้องกิฟซี่อยากได้อะไรอย่างอื่นไหมวะ
โอ้หนูอยากได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วที่บอกว่าแบบอยากมีอะไรกับพี่อันนี้จริงหรือเปล่าครับ
จริงค่ะ ได้สักครั้งหนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
น้องกิฟซี่อยู่จังหวัดอะไรอะครับ
กรุงเทพค่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพนะครับแบบถ้าเกิดพี่ไปหาอย่างเงี้ยแบบอยากเจอตัวอย่างเงี้ยได้ไหมอะครับ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนูส่งโลให้
แล้วถ้าเกิดไปแบบเราทำอะไรได้บ้างอะครับแบบเราจะทำอะไรกันดีอะครับแบบพี่ก็ ไม่เคยแบบ พี่ตู่เขาก็ไม่เคยมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตู่ก็ไม่เคยมีแฟน
เออก็ก็เดี๋ยวก็รู้ว่าค่ะพี่ก็เดี๋ยวเข้าห้องน้ำก่อนเลยก็ได้
อีเหี้ยไอ้เหี้ยของจริงเฮ้ย น้องกิฟซี่อยู่ไหมครับอ๋อพอดีพอดีเมื่อกี้คลื่นไม่ดีอะครับมันอ่าสัญญาณมันหายไปอะครับขอแบบว่าลองก่อนได้ไหมอะครับว่าแบบ
อยู่อยู่ค่ะ
sex phone อะไรอย่างเงี้ยก่อนได้ไหมอะครับ
อ๋อ อ๋อได้ได้ค่ะ
แบบอยากลองดูว่าแบบว่าเสียงจะแบบดีไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อ
แบบอย่างตอนนี้พี่ถอดพี่ถอดแล้วนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ครับแบบน้องมีอารมณ์หรือยังอะ
โอ้ยนี่หนูมีอารมณ์มานานแล้ว
แล้วเปียกหรือยังอะครับ
อะไรนะคะ
อ๋อเปล่าครับหมายถึงว่ารักพี่ตรงไหนอะครับพี่จะถามอย่างนั้นนะครับ
อ๋อก็หนูแบบติดตามพี่มานานนะคะพี่ก็น่ารักมากเลยหนูก็เลยชอบ
อืม อืมแล้วแบบไหนลองลองคางให้พี่ดูได้ไหมครับคางคางให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
เฮ้ยจริงเหรอจะดีเหรอ
ก็นิดนิดนึงก็ได้ครับผมลองลองดูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูนิดนึงครับ
ต้องแบบใส่ชื่อไหมอ่ะ
ก็ก็ได้ครับผม
นี่พี่อยู่คนเดียวใช่ไหมอ่ะ
อยู่คนเดียวครับผมจะอยู่กับใครจะไม่อยู่กับใครพี่ไม่กล้าคุยให้ใครได้ยินแบบนี้หรอกครับพี่ก็ต้องอยู่คนเดียวสิครับเออพี่ไม่มีแฟนพี่อยู่คนเดียวพี่โสดมาตั้งนานแล้วพี่ก็เนี่ยแหละก็คุยกับกิฟซี่คนเดียวครับ
อืม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เฮ้ยหนูก็รักพี่นะ
ไม่จะแบบเรียกชื่อพี่อะครับกิฟซี่ลองเรียกชื่อพี่ได้ไหมครับแต่แบบเอาเป็นแบบเวอร์ชันที่มันแบบว่ารู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ๊ย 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 พี่ปู่คะ โอ๊ย โอ๊ย พี่ปู่คะ
อีเหี้ยอีเหี้ย เฮ้ยไม่เกิน
ไหนอ่ะ
อ๋อโทษโทษทีครับพอดีคลื่นคลื่นมันไม่ค่อยดีครับผมพอดีพี่ตู่แบบว่าอยู่ในที่ที่มันแบบว่าไม่ค่อยมีคลื่นแบบอยู่ในห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าเกิดว่าแบบแบบว่าไปอย่างเงี้ยต้องต้องเสียเงินไหมครับเห็นเราบอกเราจะจ่ายเงินให้พี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะพี่อยากได้เท่าไหร่อ่ะ
เราเรา แล้วเราจะซื้อพี่คืนเท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นได้ไหมอ่ะ
จริงมากโอนโอนโอนมาก่อนได้ปะโอนมาสักสามร้อยก่อนได้ปะ
จริง อ๋อได้
ไม่เป็นไรหรอกพี่ไม่อยากได้เงินหรอกครับพี่อยากได้ใจมากกว่าแบบแต่ถ้าเกิดน้องใจดีจะให้ตัวพี่ด้วยอย่างเงี้ยครับเป็นของแถมก็พี่ก็รับไว้ก็ได้ครับ
อื ม โอ้ให้ทั้งตัวและหัวใจเลยค่ะ
พี่ไม่ไหวแล้วครับน้องกิฟซี่
ฮัลโหล ชักว่าวอยู่เหรอ
จะบ้าเหรอพี่ไม่ทำหรอกครับถ้าพี่จะทำพี่ก็ต้องให้กิฟซี่ทำให้แล้วเราเราจะเจอกันได้ยังไงครับผมที่กรุงเทพน้องอยู่ที่ไหนครับ
อ๋ออยู่แถวรัชดาค่ะ
ซอยไหนครับ
ซอยสิบสองค่ะ
รัชดาสิบสองนะครับได้ครับผมเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวน้องน้องส่งอ่า location มาให้พี่ในเพจได้ไหมครับเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ตู่จะตามไปหาครับ
อ๋อได้ค่ะ
นัด นัด นัดเย็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อได้ได้พี่กี่ทีก็ได้
อ๋อโอเคครับโอเคครับอย่างนั้นเดี๋ยวเราเจอกันนะครับผม
ค่ะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวก่อนไปแบบว่าเรียกชื่อพี่อีกทีนึงได้ไหมครับแบบว่าที่เรารู้กันนะครับให้พี่แบบลึกเข้าไปถึงหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเลยครับส่งท้ายอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับผมพี่รอฟังอยู่นะ
โอ๊ยพี่ถูกค่ะ
อีเหี้ย อีเหี้ยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูตัดสายโอ้โหเหี้ยมันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะเนี่ยเฮ้ยไอ้เหี้ยคือโลกเรามันมีคนหลายประเภทมากเลยอะทุกคนคือมันมีคนอย่างนี้ด้วยเหรอวะตู่มึงหล่อมากโอ้โห มีผู้หญิงแบบโทรมาขอแบบว่าอือหือขออึบหน่อยอะครับทุกคน โอ้โหกูปวดหัวเลยอะทุกคนครับก็เดี๋ยวเราจะลองไปหาน้องเขาดูดีหรือเปล่า ไปไหม
โอ้โหพี่จะบ้าเหรอผมไม่ไป
เฮ้ยแต่ไปก็ดีนะพี่กันว่าเจอน้องเขาหน่อยไงโอ้โหเมื่อกี้นี้เขาเรียกเราเรียกชื่อตู่แบบว่าโอ้โหน่าน่าเย้ายวนมากเลยนะโอ้โห ทุกคนครับผมก็สำหรับน้องๆที่ดูอยู่นะครับผมต้องได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยคือคนเรามันก็มีความหลากหลายนะครับคือพี่ก็อยากจะให้เห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับแล้วก็การที่เราไปเนี่ยอาจจะโดนล่อลวงนะครับหรือว่าอาจจะเจอกับอะไรที่ ทำให้เรานะครับต้องเสียเงินเสียชีวิตหรือว่าดักทำอะไรทำร้ายร่างกายเราก็ได้นะทุกคนนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้พี่อยากจะให้เป็นตัวอย่างแล้วก็แนะนำน้องๆด้วยนะครับอย่าไปคุยนะครับเพราะว่าอันตรายแล้วก็เสี่ยงมากๆอ่ะสำหรับคลิปนี้
ขอบคุณครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง GUTU X2 นะครับผมแล้วก็ใครอยากเห็นลงคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับน้องๆนะฮะย้ำอีกทีนะครับน้องๆใครที่อยากจะทักมาแบบนี้นะฮะให้ทักมาหาพี่แก๊สแทนนะครับอ้าวไม่ใช่ <laughs> ทักไปหาใครก็ไม่ได้นะครับมันไม่ดีนะครับผมอ่ะก็อย่าลืมติดตามแก๊งทูของเราด้วยนะครับพี่แก๊ส X2 นะคะแล้วก็แก๊งทูของเราทุกคนเลยนะครับอ่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พี่แก๊สพี่ตู่ก็ต้องต้องขอลาไปก่อนนะครับ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โหโคตรโหดเลยเนาะ
ใช่
เชี่ยแม่งแบบเวอร์มากเลยอ่ะคือเกิดมาไม่เคยพูดจริงนะเกิดมาไม่เคยเจอเลยอย่างเงี้ยไม่เคยเจอเลยคือเคยเจอก็แบบไม่หนักขนาดนี้แล้วแม่งไม่คิดว่าเป็นคนจริงเลยนะไอ้เชี่ยแม่งแบบสุดยอดอ่ะงงเลยงงเลยครับทุกคนนะ
พี่กูคะ โอ๊ย โอ๊ย